ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ช่องพี่ดดน้องเรียบแฟมิลี่นะครับ วันนี้ของมาส่งนะครับ เดฟธีรเทพ ธีรเทพลาโพ
มีไหมฮะ
อ๋อละพี่พันธ์ป่ะ ซื้อแม่เนาะ
มีไหม
ลาพิพันธ์ลาบไม่เห็นลาพิพันธ์แก้วสุวรรณ นี่นี่ลาพิพันธ์แก้วสุวรรณ
แม่นหรอ
อืม
แม่พี่พัน พันหมด
พันพอรอรอนอ
นอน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 นี่
นอนนี่ นี่ครับ ของ แม่เอามีนเขาเนี่ย มันหักเอาเวนนี่ละ เอามีนมาเลยแม่ เออ ของ ไม่รู้นะครับของใครแต่ น่าได้ยินเสียงแม่โทรมาบอกแล้วก็น่าจะเป็นเอ่อ ของที่ จำไม่ได้นะครับ ของใครไม่อยู่ แต่ที่รู้ๆก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับที่ส่งของมาให้น้องเดฟ ขอบคุณมากๆครับ แกะก่อนนะครับ มันคือ มันคือ เสื้อนะคะมันคือเสื้อผ้า ชุดกันหนาวนะคะก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะที่ส่งมาให้น้องเดฟ ขอบคุณมากครับ
เอฟ ซี นะคะส่ง ของมาให้นะคะก็ กล่องใหญ่มากนะคะ กล่องใหญ่มากนะคะก็ส่งมาให้น้องเดฟนะคะ แม่ผู้ใหญ่นะคะ เรามาดูกันนะคะเพราะว่าน้องเดฟรับของเมื่อคืนนะคะแม่ผู้ใหญ่ไปงานก็ไม่ได้รับของนะคะก็เลยจะมาดูกันนะคะ ว่าข้างในมันคืออะไรนะคะ โอ้โห ของเต็มเลยนะคะเป็นเสื้อผ้านะคะ เต็มลังเลยนะคะทุกท่าน ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ใจดีนะคะที่ส่งมาให้นะคะที่เมตตาน้องเดฟนะคะ อ่าก็จะเป็น เสื้อนะคะจะมีเสื้อนะคะ ของแบรนด์เนมนะคะจาก อืมคร่าวๆจากอเมริกานะคะ ก็เป็นของแบรนด์นะคะซื้อเป็นเสื้อกันหนาวให้น้องเดฟด้วยนะคะ เนี่ยนะคะตอนนี้น้องเดฟ ไม่อยู่นะคะก็น่าจะใส่ได้นะคะ เสื้อตัวนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็น เล็กๆนะคะถ้าน้องเดฟใส่ไม่ได้ก็จะแบ่งให้ เด็กๆนะคะที่หมู่บ้านนะคะได้ใส่กันนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณ เอ ซี นะคะ คุณเจ้าขานะคะที่ ส่งมาให้ในครั้งนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะ ก็รอน้องเล็บนะคะ มาจะให้น้องเล็บใส่ให้ดูนะคะ ก็จะดูนะคะเสื้อผ้าในรังนะคะในกล่องนะคะ แล้วก็จะแยกออกนะคะว่าถ้ามันตัวเล็กนะคะก็จะเอาไปให้เด็กๆนะคะในหมู่บ้านนะคะ ก็มาดูกันนะคะ นะคะ ตรงนี้นะคะ อืมนี่เป็นของน้องเดฟนะคะน้องเดฟใส่ได้น่าจะใส่ได้นะคะเพราะว่าเท่า เท่านี้นะคะนี่นะคะ เสื้อจากอเมริกานะคะขอบคุณมากๆนะคะ ที่เมตตาน้องเดฟนะคะ นี่ก็ใส่น่าจะใส่ได้นะคะ แบบนี้เลยน้องเดฟชอบที่มีหมวกนะคะน้องเดฟบอกว่าแบบนี้นะคะ ตัวเล็กๆนะคะก็จะ เอาไปให้เด็กๆนะคะ นี่ก็น่าจะใส่ได้นะคะ เยอะมากนะคะ เยอะมากเลยนะคะ อืม ก็ใส่ได้นะคะน้องเดี่ยวใส่ได้น้องเล็บใส่ได้พี่ดอนใส่ได้นะคะ ตัวใหญ่ๆนะคะตัวใหญ่ก็มีนะคะ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะคะ อ่านี่ก็น้องเล็บน่าจะใส่ได้นะคะ นี่นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนะคะ ของก็เยอะมากนะคะ อยู่ในลังนะคะของเด็กของผู้ใหญ่ก็มีนะคะ นี่จะจะดูแล้วก็จะเอาไป ให้อ่า บ้านนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ นี่นะคะ ลังใหญ่จริงๆนะคะ เสื้อผ้านะคะ ที่ เอฟ ซี ส่งมาให้นะคะตอนนี้ก็ อ่า มันตัวเล็กกว่าน้องเดฟนะคะก็จะเอาไปให้ ลูกหลานนะคะ ชาวบ้านนะคะ ตอนนี้นะคะก็มาที่บ้านน้องคิมนะคะจะเอาเสื้อนะคะมาให้น้องคิมนะคะนี่นะคะ น้องคิมก็เพิ่งออกจากห้องน้ำนะคะ เอฟ ซี เอาเฮอไอ เอฟ ซี ส่งมาเฮอไอเดฟ แมน ไอ้น่ะนุ่งทรงและนั่นนะ <laughs> ก็เป็นหลานนะคะ เป็นเหลนนะคะ ลูกหลานชายแม่ผู้ใหญ่นะคะ ลูกหลานชายแม่ผู้ใหญ่นะคะแม่ผู้ใหญ่จะเป็นเหลนแม่ผู้ใหญ่แล้วนะคะ นี่นะคะ โอเคอะครับ ครับผมครับเลยครับขอบคุณครับ ไว้ไว้วันนี้อายุน้ำเพิ่มอะ อยู่ อยู่น้ำสาวดำ ไอ้แกะเบิ่งดูไอ้นุ่งได้อยู่บ่ แกะแบบเลิศเลยยาแกะให้เบิ่งซะ <laughs> เออค้างอยู่บ่อายอันนี้ก็ทรงมันนี่นี่มันเป็นชุดเด้อ อืม อ่าได้ชุดเป็นชุดเด้อไอเด้อ คือคืออันอายนุ่งเลยนุ่งแล้ว <laughs> อะไรนุ่งแล้ววันนี้นะ ก็นุ่งหลายโตแท้นุ่งเบิ้งแล้วนุ่งเป็นอยู่ดิ นุ่งเป็นโอ้โห ใส่เลยนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณเจ้าขานะคะ <laughs> ที่ส่งมาให้นะคะ เด็กๆก็ดีใจมากนะคะ เพื่อมาแล้วอ้ายเพื่อมาแล้วอ้ายนะ เพื่อมาแล้วนะ เสื้อละ ต่อเสื้อผู้เด็กก็เป็นผู้อ้ายนะเนาะชิเลอเห็นมันมีแมน ชิเลออายบ้าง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  อืม เอฟ ซี ส่งมาเฮยเดฟเหรอวะเฮยเดฟมาเฮยเด็กน้อย ไอเดฟน้องมีได้เหรอวะอืม โอ้ เชื่อแล้วคุณนะ ใส่เข้าไปแล้วนะคะตอนนี้ น่ารักมากนะคะ <laughs> หมวกมันได้ไอ้ อุลตร้าแมนบ่อนี่นะคะห้องว้าวเลยหรือซุปเอาหรือว่าอันนี้นะแมงมุมนะสไปเดอร์แมนแม่นบ่ เนี่ยแมนอยู่ แมน <laughs> ไปแล้วนะคะตอนนี้นะ ไปอ้างเพิ่ม <laughs>
มามันละเอาอยู่บ่
เมาเหรอละ มันถัดเป็นนอนอันนี้แล้วค่ะ น้องเล็บก็มาแล้วนะคะ จะ ใส่เสื้อนะคะหันมามาหน่อยสิครับ เร็ว สวัสดีขอบคุณครับพี่เจ้าขานะคะ ที่ส่งมาให้คือพี่เจ้าขานะคะ เสื้อนะคะจากพี่เจ้าขานะคะ ให้น้องเดฟนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอขอจบแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ